ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้พา เอฟ ซี มาพบกับปู่คำแสน เพื่อตามตัวเลข วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาเลยครับ เอฟ ซี ว่าปู่จะให้เลขใบพลูตัวไหน ตามมาเลยครับ
บ่ครับ
อันฝันตอนฝันต่องวดนั่นฝันว่า ปีนก้อนหิน ปีนก้อนหินแล้วหินนั่นมันหล่นลงมาทางล่าง
อืม ครับ
กูก็ว่าบ่แม่นหามันสิลงล่างบ่บัดนี้
โอ
เออ
้
กูปีนขึ้นไปบัดนี้หินหินก้อนนั้นมันตกลงมา ตกลงมา
อืม
ตกลงมาล่างไอ้หินนั่น
ครับ
ตกลงมาล่าง อันนี้คือต่องวดแล้วก็เลยว่า เพิ่นให้ดึงหาลงมาล่างบ่บ่หาเก้าหาแปดจังซี่แหม
โอ
เออ มีอยู่ส่ำนั้น
้
แล้วกูก็ปีนขึ้นไปเทิงต้นไม้จังได้ขึ้นเทิงๆได้เออปีนหน้าผานี่หินมันหล่น
อืม ครับ
บ่ได้เออ
หิน หินก็ห้า
หินก็ห้านั่นแหละก็ว่ามันตกลงล่างก็เลยว่าบ่แม่นมันให้จับหาใส่แปดใส่เก้าบ่จังซี่แหม
ครับ ครับ
บ่หาแปดก็หาเก้าจังซี่
อืม ครับ
อ่าคิดซั่นดอกว่า
อืม
อืม
มีอยู่ความฝัน
ความฝัน
แล้วก็มาฝันเห็นอีก อันนั่งนั่งรถคือจังนั่งรถตู้นี่ล่ะ ไปสามสี่คน แล้วมันมีอันเด็กน้อยเกิดใหม่แหม
ครับ
อ่า ภาษาเขมรเขาเรียกกดงา อืมรถตัวนั้นน่ะลงไปในน้ำ
อืม
ลงไปในน้ำเด็กน้อยผู้นั้นนั้นตาย
ครับ
เด็กน้อยตาย อืม
อืม
ก็เลยว่ามันมันมันสิบ่หนีอันนี้ มันน่าสิบ่หนีหาบ่หนีหาลงล่างนี่
อืม
ฮัลโหลครับพี่
สิแหม เออ
หาสิลงล่าง
แม่น
ครับ
ครับนี่ผมอยู่กับปู่ครับ
อืม
อ่า
ครับผมครับผม
ลงล่าง
แล้วพอเขียนเขียนเขียนแล้วเมื่อวานนี่ทำพิธีแล้วก็เลยเขียน
ครับ
เขียนใส่ใบพลูเมื่อวานนี่
ครับผม
เออ เขียนบัดนี้ฝันยามเมื่อคืนนั้นฝัน ฝันว่าปู่นี่เช่าเครื่องบินเหมาลำไหม
โอ้
พาลูกศิษย์พาลูกศิษย์ไปไสบุแต่ว่าเช่าเครื่องบินเหมาลำเลย
ครับ
เออ ได้ขึ้นเครื่องบิน
อืม
ก็เลยว่า เลขมันสิออกสูงอยู่ดอก
อืม
อืม
สูง
อืม
ขึ้นเครื่องบิน
เครื่องบินก็สูงแล้วเนาะ
อืมขึ้นเครื่องบินก็สูงอย่างมากเลย แต่ว่า ท่านท่านเขาตีก็คือ เครื่องบินเนาะ
ครับ
อืม บินกับใบบินกับบูนเนี่ยครับเขมรเนาะอืม แต่ก็เลยว่ามันมันมันสิหลายตัวอืม
อืม
ก็ให้หลายตัวก็สิสับสนอีกอืม ก็ก็ให้โต้ที่กูเขียนมาว่าง ให้ อืม
ครับ
แต่กับบอลเน่กะมันอาจจะให้ขึ้น อืม
ขึ้นแต้มหนึ่งสิบ่ปู่
แนมแนม
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เอออาจจะให้ขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้
ครับ
อันกูบ่ฮู้อืม
อืม
เพราะว่า มันขึ้นสูงเนี่ยมันอาจจะให้ขึ้นแต้มหนึ่งจากตัวใดตัวหนึ่งดอกมันให้ขึ้นแต้มหนึ่งอยู่อืม แล้วหาเบอร์คู่งามกัน
อืม
ใบพลูงาม
นะลงเลขใส่ใบพลูเลยล่ะงวดนี้
อืม
เขียนใส่ใบพลู
ครับเอาให้
เลขใบพลูปู่คำแสน
เป็นเลขต้อนรับ ปีใหม่
อืม
ปีเลขออกปีแรกของ เขาเอิ้นว่าของเดือน
งวดงวดแรกของปี
อืม งวดแรกของปีเลย
งวดแรกของปี
อืม งวดก่อนมันก็กระดกหัว
อืม
อืมให้แปดหกล่างออกแปดเก้าอันนี้
อืม
ก็ว่ามันสิมาแปดหกคักๆนี่ล่ะ ก็ฝันเห็นอันงวดนั้นฝันเห็น อาจารย์เฉลิมชัยเพิ่นอายุหกสิบแปดปี บัดไปดูพศเกิดสองสี่เก้าอย่างก็สองสี่เก้าแปดเอง
อืม
ครับสองสี่เก้าแปด
อืม
เออสองสี่แปดเก้า มันไปออกพศเกิดเพิ่น
อืม
อืม ปากกามาก
อ่า
มีปากกาบ่
นี่บ่
อืม
ครับ
ครับปากกาแดงเลย
อ่า
อืมปากกาแดง
แดงไหมครับ
ครับ
ต้น
แดงไหมครับ
อืม
ต้นตำรับ
เอาเอารางวัลที่หนึ่งสี
ต้นตำรับ
ต้นตำรับ
แดงนี่ละงวดนี้
อืม
เลข
ที่ให้ปู่เขียนใบพลูมาแล้ว
อืม
ยังไม่สวัสดีปู่เลย
มันก็
เขียนใส่ใบพลู
อืมจากนั้นก็ ถ้า เอฟ ซี ดูก็อาจจะขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้ ก็เพราะว่า เดี๋ยวจะบอกว่าเขียนให้ไม่เหมือนกันอีกเมื่อวานก็เขียนวันนี้ก็เขียนอีก
ครับ
อืม แต่อาจจะขึ้นแต้มหนึ่งจริงๆเหมือนที่ว่าขึ้นขึ้นข้างบนแต้มหนึ่ง
อืมครับ
อืม
เขียนแจกทุกคนนะ
เขียนให้ครบทุกคนเนี่ย มากี่คนเขียนให้ครบโอ้
แล้วทีนี้ก็ต้องซื้อใบพลูให้ปู่คืนนะ
อืม
ลุ้นระทึกนาทีระทึกใจ
โอ้พระเอกมาแล้ว
มา
พระเอกเข้าหน้ากล้อง
สิบปีลำสามปีลำจะเป็นความมายำมาก
ขอให้ออกเด้อปูเด้อขอให้ออกตัวนี้เด้อให้มันอยู่อืมอย่าไปใส่
อืม
อืม มา
ครับ
สาธุ
เปิดเผยมาแล้วครับ
เอา
อืม
ขอก่อนไปเลย
เอา
เอา
นึกว่าจะโชว์ให้ว่าแม่นเด็ก
ว่าปูจะหมุน
นะ
หมุนโชว์ว่ามัน
ให้ปูจะให้สุขคนใบผู้ปูก็เบิดทันแล้ว
ไปซื้อมาฝากไงเนาะ
เออ
ให้ทุกทุกช่องมีโชคมีลาภเด้อให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนได้ได้ได้ถูกรางวัลใหญ่ๆงวดนี้
ครับ
อูเด้
งวดแรกประจำ
สี่
ปีนี้เลย
สี่
สี่เก้าห้า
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 กับห้าหนึ่ง
แต่ก็อย่าลืมไอ้ที่ปู่บอกก่อนหน้านั้น ซื้อสำรองไว้ก็ได้ห้าแปดกับห้าเก้าเพราะมันอาจจะให้ขึ้นลงแต้มหนึ่งแค่นั้น
ครับ
อืม
สี่เก้าห้ากับห้าหนึ่ง
สี่เก้าห้าห้าหนึ่ง
นี่เห็นทุกคนแล้วเนาะ
เห็นสุกคนเหรอครับ
อืม
ของปูเนี่ยจะมากส่วนมากจะขึ้นแต้มลงแต้มมาครับ
แม่น
ขึ้นแต้มลงแต้ม
ขึ้นแต้มลงแต้มแต่พอเมื่อคืนนี่พอพอปู่เขียนแล้วนั่นน่ะ
ครับ
ฟันมาขึ้นเครื่องบินนั่นแหละ
นั่น
เออ มันมันอาจจะให้ขึ้น แต่ว่าจักสิให้ขึ้นตัวใดเด้ออาจจะให้ขึ้น เป็นเก้าหกก็ได้ก็บ่ฮู้แต่ว่ามันแต้มหนึ่งอะนะ
ครับ
อืม
สี่เก้าห้า
อืม
อาจจะเป็นสี่เก้าหก
อืม
หาหนึ่งหาสอง
เพราะเก้าหกแหละบินเนาะ
นั่นนะครับ
อืม
สี่เก้าห้าสี่เก้าหก
นะครับเดี๋ยวสู้
อืม
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
อืม
อืม
ขึ้นไปห้าสอง
ห้าสอง
อืม
ว่าเป็นห้าสองก็เป็นหกหนึ่งใช่ไหม
แม่นแม่น
ครับ
มันมันสิประมาณนั้นของกูมันมันสิบนนี้ไก่แต้มเดียว แต่เราฝันเห็นเครื่องบินก็คือจังเขาให้ขึ้นนี่แหละ
ครับ
เออ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่น
เลข
ขึ้นแต้มหนึ่ง
ลงแต้มหนึ่ง
อืม
ลงแต้มหนึ่ง
เครื่องบินบี
ห้าหนึ่งก็มาห้าศูนย์
ห้าหนึ่งอาจจะเป็นห้าศูนย์ได้
ผมได้ครับ
พี่ช่วยบอกแล้วนะครับช่วย
ครับ
แต่แต่ให้ขึ้นให้ขึ้นให้ขึ้นบนนี่แหละ ขึ้นบนนี่แหละเขียนเก้าห้ากับแปดห้าใช่ไหม
ครับ
เออนี่มันจะมาตอนนี้แหละนี่
เออ
เออ
นี่นะครับ
ไม่ห้าหนึ่งก็หกหนึ่ง
เออ
แปดห้า
เออนี่ก็บ่ได้คือกันเพราะว่าอย่างตอนเขียนเก้าห้าออกแปดห้า
ครับ
เออมันติดแต้มเดียว
เขียนใส่
แค่นั้น
กระดาษชัด
ตอนนี้มันเป็นหาหนึ่งอาจจะเป็นหาหนึ่งอาจจะเป็นคือ
ครับ
ช่วยว่าก็ได้
ครับผม
เนาะ
เพราะว่าโกนงาโกนกับเก้างากับห้า
ครับ
เออ แล้วทีเนี้ยตกลงไปในน้ำมาสี่คน แต่ว่าเด็กน่ะตาย
ครับ
แต่ว่ากูก็เลยเอาน้ำแบบเป็นหนึ่งเพราะตกน้ำแต่ไม่เอาไม่เอาศูนย์ไม่เอาตาย
ครับ
เออแต่ถ้ามันขึ้นลงแต้มหนึ่งก็จะเป็นแค่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแค่นั้น อืมสี่เก้าห้าสี่เก้าหกแค่นั้น เลขเลขจะสูงอยู่ เออตอนนี้เลขจะอยู่สูงอยู่นะ
ครับ
อืม ถ้าใครชอบเลขสูงก็จับเก้าตั้งแต่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านั่นแหละเออถ้าใครชอบนะเออผมว่าประมาณนั้นแหละ
ครับ
เออ แต่ว่านี่จับตัวเต็งให้ อืม
ครับ
เต็งเลยเต็งสูง
เต็งสูง
เต็งสูง
เต็งสูงมาเลย
เต็งสูง
เต็งสูงเลย
เต็งสูงเลยตานี้
เออ
เออ
สี่เก้าห้าสี่เก้าหก
อืมเต็งไปสูงเลย ถ้าใครชอบสูงก็สูงไปเลยอ่านะได้ทุกคนแล้วรวยรวย
รวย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 ทุกคนครับรวยทุกคนเด้อ
ขึ้นหน้าจอ
โอเค
มาแบบจับจูดเลยตัวเนี่ย
จับจูดเลยครับ
มาแบบจับจุด
อย่าลืมนะครับ ขึ้นแต้มลงแต้ม
อืมขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับขึ้นแต้มลงแต้ม
อย่างนี้เลย
ทุกงวดครับ
สี่เก้าห้าสี่เก้าหก
ทุกงวดเลย
เขียนให้ดูชัดๆดู
จะเป็นห้าหนึ่งหรือจะเป็นห้าสองหรือจะเป็นหกหนึ่ง
ตัวเลขปู่เขียนให้แค่นี้สี่เก้าห้าแล้วก็
ไม่เคยไม่ไม่เคยเขียนให้เยอะถ้าถูกก็ถูกถ้าผิดก็ผิดไปเลย อืม จะไม่ไล่เยอะไม่ได้
เอาไหลไหลไหล
อืม
สิบเจ็ด
ไหน
มกราเนาะเลขปู่คำแสน เลขใบพลู
อืม
สี่เก้าห้าห้าหนึ่งเนาะชอบก็ตามแคปไว้นะเดี๋ยวหาไม่ได้
แต่แต่ใจกับห้าแปดห้าเก้ามีอยู่แค่นั้นที่ชอบนะ เพราะอันนี้มันเป็นฝันต่องวดไอ้ห้าแปดห้าเก้าเนี่ยเพราะว่าหินมันลงข้างล่างแล้วมันก็อาจจะเอามาจับใส่ห้าแปดกับห้าเก้านะอืม แต่ปูจับใส่ห้าเก้าเอา
แต่ในใจปู่ชอบ
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้า
อืม
ห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้าเป็นเลขปู่ชอบเนาะ
มองแห้งๆเนี่ยคนอื่นได้ยินน้ำเนี่ยเออว่าแต่ใส่เถอะ
นักคันเนาะนักคันเนาะ
สี่เก้าห้าเลขใบพลูปู่คำแสน
เออ
เออง
วดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พอแล้ว
ห้าหนึ่ง
คือสองเด็ก
สี่เก้าห้า
เออ
อย่าไปจ้องนั่นพอแล้ว
แล้วเลขใบ
เห็นแล้วก็แคปไว้
โอ้รอคิว รอคิว
อ่าเอาของจริงไปเลยนะครับทีนี้ ของจริงของแท้ เลขใบพลูปู่คำแสน สี่เก้าห้า อันนี้อะไรเนาะนี่ อันนี้รหัสอะไรปู
หืม
นี่รหัสอะไร อยู่ข้างล่าง
คาถาคาถาเปิดโชค
อ๋อคาถาเปิดโชค
อืมรวย
รวยรวย
อืม
ล็อกไปแล้วเนาะ
อ่ะ
ล็อกไปแล้วสี่เก้าห้ากับห้าหนึ่งอย่าลืมนะครับ ขึ้นแต้มลงแต้มนะครับ ขึ้นแต้มลงแต้มเด้อ นะครับสี่เก้าห้าสี่เก้าหก ห้าหนึ่งหรือเป็นห้าสองหรือจะเป็นหกหนึ่ง นะครับจัดไปเลยสำหรับแนวทางปู่คำแสนนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกช่อง
ร่ำรวยร่ำรวยทุกช่องทุกช่องนะครับผม
เอฟ ซี ทุกช่องให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังเด้อมีคนติดตามเยอะๆหลักแสนหลักล้าน
ครับ
อืมร่ำรวยเงินทองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ที่เบิ่งอยู่ผู้ที่มาทายก็ได้คือให้ได้
ครับ
เอาเงินจากมือเนี่ย เออร่ำรวยร่ำรวยอืม
ให้ให้ช่องออนซ่อนที่นิสานท่านได้รับเงินหลักแสนก่อนนะครับ ครับโดนๆมาเถื่อนไหม
คนสุรินทร์ทีวีก็มาครับ
เออคุณสุรินทร์ทีวีก็มาบาวซักก็มา
ครับ
เออ อันนี้
ก็มา
อันไหนก็
ลุงบาส Channel ครับ
ลุงบาส Channel
ครับน้องไม้ครับ
น้องไม้
ครับอันออนซ่อนที่นิสาน
นำโชควะนี่
ร้อยทรัพย์
นะ
ร้อยทรัพย์นำโชค
รอยจับนำโชคอืม
ครับ
บ่าวอีสานที่เก่นมาแต่ก้อนหมูหลายปีแล้ว
แม น
เพิ่งจะได้
ยอดขึ้นไปยอดขึ้นไป อืม
อันนี้เพจพัดด้วยค่ะ
เพชรพารวยขึ้นขึ้นหลักแสนได้ยัง
ยังค่ะยัง
อืม
มื้อนี้มันนํตามหายอดอยู่ละปูเอ้ย
อืม
บ่ทันพอจักเทื่อ
หายอด
ใส่แล้วค่ะ
ให้ได้ยอดหลายๆ
อืม
อืม ได้ยอดหลายๆ ทุกช่องนั่นแหละอืม
นี่ครับ เลขใบพลูปู่คำแสนเนาะ
เดี๋ยวไปสั่งอันนั้น
สี่เก้าห้า
ถ่ายรอบๆนอกหน่อยนึง
อืม
ห้าหนึ่ง
เข้ากับบรรยากาศโอเคเลย
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง หากชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้อยทรัพย์นำโชคในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอให้ปู่คำแสนดลบันดาลให้โชคดีมีเงินมีทองใช้ตลอดไปตลอดปี สาธุ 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 สวัสดีครับ สิบเจ็ด
ไหน
มกราเนาะ เลขปู่คำแสน เลขใบพลู
อืม
สี่เก้าห้า ห้าหนึ่งเนาะ ชอบก็ตามแคปไว้นะ เดี๋ยวหาไม่ได้
อันนี้ผมเอาเด้อ
ครับ เอ๊ะ
อันนี้ผมเอาเด้อ
ครับ เอ๊ะ